ของช่องเจ็ดเลย
อ้าวมามา
ถูกต้องครับผม
ตอนนี้นะฮะ
อ่ะเชิญทั้งสองเลย
เชิญค่ะ
น้องพี
ค่ะเชิญเลยค่ะ
น้องพีมก็โด่งดังจากการออกรายการของเราตอนเช้าเนี่ยนะฮะ
พร้อมไหม นะมาด้วยกันเลยนี่นี่นี่อ่ะ
ครับ
เอาจริงๆถ้าใครดูชีวิตน้องพีม
เกิดมาคุยใช่ไหม
ตั้งแต่เด็กเป็นเด็กยอดกตัญญูเราต้องให้กำลังใจเขามากๆ
โอ้น่ารัก
ครับ
เพราะว่าสู้ชีวิตเพื่อครอบครัวจริงๆเลย
มาก ค่ะก็เป็นลูกลูกชายของคุณแม่คุณแอนกัญญารัตน์บ่อสัน
อือหือ
ใช่ครับ
เทีย คุณแม่สบายดีนะคะ
ครับ
คุณแม่ก็
ครับ
ตอนนี้
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลครับ
อ้าวป่วยแล้ว
เอาคุณแม่เป็นอะไรเอ่ย
ผ่าตัดใหม่อีกรอบครับมันติดเชื้อครับ
โอ
อ่าฮะ
้พวกเราก็ต้องเป็นกำลังคุณคุณแม่นี่ก็ยัง
เอาต้องผ่าตัดอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
สาวอยู่เลยก็ยัง
อืม
ค่ะ
ป่วยเนาะป่วย
ช่วงหยุดวันเสาร์อาทิตย์ใครได้ไปดูเออหนังมาบ้าง
อืม
นี่เลย
ดูเรื่องอะไร
ผีเข้าผีออก
เอาจริง
ใช่เหรอ
จริงป่ะ
ขอดูขอขอขอดูตัวหนังหน่อยนิดนึงได้ไหม
โอ้โหผมเป็นคนชอบดูหนังผมอุดหนุนหนังไทยทุกเรื่อง
เหรอฮะ
เออ
ผีเข้าผีออกคุณโมดเล่นด้วยแล้วก็
เออ
ใช่ครับ
ดาราฝรั่งเขาดาวเล่นด้วย
แล้วหนังมันเป็นยังไง
พี่เดวิด
เล่าตอนจบเลยไหมล่ะ
เออ
เป็นยังไง
ไม่เอาไม่เอาห้ามเราห้ามเรา
ไม่ ห้ามเล่าห้ามเล่าไป
ห้ามเรา
อ๋อดูไปดู
ดูมาแล้ว
ห้ามเรา
จริงๆ
มาแล้ว
ไปดูมาแล้ว
พี่ไม่ได้
ไปดูมา
ไปดูแล้วแต่
ทีมงาน
แล้วจริงๆ
ทำเรา
ไปดูมาแล้ว
ใช่ไหมคะ
พี่ไม่ได้ไปแต่เด็กๆน้องๆที่ออฟฟิศเข้าไปดูเขาบอกสนุก
ไม่โกหก
อ๋อ
มากแล้วก็ตลกมากด้วย
อืม
ผมไปดูห้ารอบอ่ะ
จริงหรือเปล่า แล้วชื่อมันแปลกๆอืมเล่าถึงเล่าเล่าเล่าหน่อยหนังเรื่องนี้
จริงค่ะ ใช่ค่ะ ชื่อชื่อหนังเรื่องผีเข้าผีออกเนี่ยได้ยัง
อ๋อ รู้แล้ว
อ่า รู้แล้ว
อ่ะเล่าเล่าเล่า
อ๋อ
เพราะอะไรรู้ไหมหนังเรื่องนี้มันเป็นแบบว่า เป็นเรื่องจริงที่ที่เอามาทำด้วยนะแต่มัน
ใช
ใช่ครับ
ตลกจริงๆ
่
อืม
อ่ะให้เขาเล่า
ใช่
อ่ะเล่าเล่าเป็นไงอ่ะช่วยกัน
ก็คือ ก็คือจริงๆแล้วหญิงเป็นคนเล่าเรื่องไม่ค่อยเก่งแต่ว่าจะแบบบอก sample นิดนึงว่าภาพยนตร์เรื่องเนี้ยเกิดมาจาก
จ้ะ
story จริงๆที่เกิดขึ้น
เหรอ
ก็คือกลุ่มพวกหนูเนี่ยค่ะมีกลุ่มที่เอ่อชื่อบุฟเฟ่โปรดักชันต้องไปทำ thesis จบ
อ่ะ
ให้กับมหาวิทยาลัย
แล้ว
แล้วก็เผอิญเรางบน้อยค่ะก็เลยจะทำหนังรัก ที่เกี่ยวกับเรื่องต่างชั้นวรรณะกันระหว่างผู้ชายที่แบบต่ำต้อยกับผู้หญิงที่สูงศักดิ์แต่ว่าเราไปทำในสุสาน
อืม
อืม
อ๋ออ๋อเรื่องจริงเหรอ
ใช่ เรื่องจริงค่ะแต่ว่า
เรื่องจริงครับ
อ๋อ
มันเกิดเหตุตรงที่ว่าเรางบน้อยแล้วก็เลยไม่มีเงินเนี่ยค่ะที่จะแบบไม่มีงบเยอะไปไปเช่าโลงศพมาหรือไปซื้อโลงศพมา
โอ
ในที่สุดแล้วก็ต้
จริง
้
องไปเอาโลงศพที่มีศพอยู่จริงๆนั่นแหละมาท
ๆใช
ใช่ครับ
่ค่ะก็
จริง
ำใน
เลยเกิดเรื่องขึ้น
พี่ตั๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดได้ยังไงปกติเราไม่กล้านะ
คือตัวเองเนี่ยไป ตัวเองเป็นแฟนคลับของเด็กกลุ่มนี้สักวันหนึ่งเดี๋ยวจะเอาเด็กกลุ่มนี้มาพี่ตั๊กจะสัมภาษณ์แล้วจะชอบเขามาบุฟเฟ่โปรดักชั่นนี่คือจะทำ
เออ
production ไว้ล้อเลียนเออหนังไว้ล้อเลียนอะไรเงี้ย
ใช่ล้อเลียน
อืม
เสร็จแล้วเด็กกลุ่มนี้ก็คือทำเกี่ยวกับความรักในฮวงซุย
ใช่
แล้วเป็นแบบว่าเด็กทั้งหนังหนังทั้งเรื่องตอนนั้นมีงบเท่าไหร่นะ
สองหมื่นบาท
สองหมื่นบาท
โอ้สองหมื่นบาท
สองหมื่นบาท
ไปซื้อไอ้โลงศพอย่างเดียวมันก็หมดแล้วสองหมื่นบาทปรากฏก็เลยต้องไปขอโลงศพ
เนี่ยนะ ที่
ใช่ค่ะ
ไปขอโลงศพที่แบบว่าเขาเรียก
จริงๆเหรอ
ที่
ที่โลงศพจริงๆ
จริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ๊ยทำไมกล้า
แล้วมีศพไหม
มีค่ะมีไซส์
มีมีครับ
S M L เลยห้าศพแต่เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
ว้าย
แล้วมาประหยัดนี่คือเรื่องจริงแล้วเขาถึงเอามาสร้างเป็นหนังอีกทีหนึ่งนะ
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
อืมอืม
เออ
เออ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 แล้ว
อืม
โอ้โห
มัน เดี๋ยวก่อนแล้วเขาบอกว่ามันมันมันไอ้ลงศพก็ลงศพจริงศพจริงแล้วมีตัวเงินตัวทองมาเกี่ยวกันได้ไง
ค่ะ อ่า
ก็คือเหมือนตัวเงินตัวทองเงี้ยครับมันเป็นตัวที่กินศพอือฮึ
อ๋อเหรอ
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
แล้วมันกินกินของสกปรกด้วยใช่ไหม
แล้ว
ใช่ครับ
นอกจากนอกจากศพเนี่ย
ใช่ฮะแล้วเวลาถ่ายทำเราต้องไปเจอกับมันนะครับ
ใช่ค่ะ
ของจริงๆตัว
ของ
ของจริง
จริงๆ
จริง
ครับตัว
เลย
ค่ะของจริงค่ะ
จริง
ตัวใหญ่แค่ไหนอ่ะ
ก็ตัวใหญ่เลยครับ
ก็ตัวใหญ่เหมือนกันค่ะ
จริงๆมันมีตัวเท่าลูกจระเข้เลยนะ
จริงๆ
แล้วมัน
ใช่ครับ
ใช่
ดุไหมอ่ะมันดุปะ
ดุครับเหมือนโดน
มันดุค่ะดุมาก
กัดสิกัดสิกัด
โดนแกล้งอะฮะ
ไม่การดผมเคยจูบตัวเงินตัวทองแล้ว
สิ ว้าย
ไอ้
จริงๆเคยเล่นในหนังครับมีมันมี เช่ามาวันหนึ่งสองหมื่นนะ
ใช่ครับค่าตัวแพงของผม
ใช่ไหมนี่
อืม
อีกฮะ
ไม่ไม่ไม่ต้องเช่าวันหลังไปแถวบ้านพี่
ค่าตัวแพง <laughs> ยังไงพี่
นวธานี
โอ้โห
เดินกันนะแดดแดดแดดเขาบอกว่าถ้าอากาศดีแล้วต้นไม้เยอะอยู่ในสนามกอล์ฟเขาจะเดินเล่นไป
ลืมเลยลืมเลย ครับพี่
อ๋อเห
อ
มาเป็นเรื่องปกติ
รอ
ืม
เจอกันก็จ้าเอ๋
ที่วันนั้นไงบ้านเจ๊ไง
บ้านฉันไอ้บ้านตัวเตือนตัวทองจะมาเข้าบ้านฉันทำไมล่ะบ้า
แต่จริงๆต้นไม้เยอะเขาจะอยู่
เออ เหรอฮะ
โอ้แล้วไงแล้วไงแล้วมันเกี่ยวอะไรกัน
แล้วกลัวอะไรมากกว่ากันผีกับตัวเงินตัวทอง
นี่แต่ เขา
เธอกัน
คงเป็นตัวเงินตัวทองมั้งครับ
เพราะว่าเขาบอกว่ากองนี้เป็นกองประวัติศาสตร์ที่เจอผีตลอดทั้งเรื่องเจอผีจริงๆตลอดทั้ง
อ้าวกลัวทำไมอ่ะ
ใช่ครับ
เรื่อง
ใช่
ใช่
จริงๆ
ก็จะ
ครับ
ค่ะ
ถามทั้งคู่เลยดีกว่าเคยเจอเรื่องอะไรแปลกๆไหม
เจอยังไงอะ ยังไงบ้างอะ
เออเอาเล่า
เจอบ่อยมาก
ยังไง
เอาเล่าถึงแล้วเช่น
ก็คือเหมือนแบบ
พิมพ์ก่อน
ไปถ่ายในที่สุสานครับมันเป็นหุบเขาแล้วคือมีแต่ฮวงซุยมีแต่สุสานทั้งนั้นแล้วแบบ
อ่า
เราต้องไปอยู่กับเขาตั้งแต่
หกโมงเย็น
ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเช้าอย่างเงี้ย
หกโมงเช้า
โอ้โ
ครับ
ผู้กำกับโรคจิตนะฮะ
ห
ผู้กำกับเนี่ยโรคจิต
แล้วเจอยังไงอะ
เดี๋ยวเขาก็เจอแล้วก็
ก็เป็นสถานที่ฌาปนกิจอะครับแล้วคือผมอะเข้าไปแล้วไม่รู้แบบชอบไปแกล้งเพื่อนอย่างเงี้ยแบบทำเป็นร้องไห้แบบอืมไม่น่าเลยอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีผมก็ร้องไห้ออกมาจริง
อ่ะ เออแล้ว
ในฉากจริงๆค่ะซึ่ง
อ้าว
ๆใช่
มี มีในภาพยนตร์ด้วยฉากฉากนั้นคือเขามีบทพูดแต่เขาพูดไม่ออกแล้วเขาก็นั่งแล้วก็เหมือนร้องไห้เหมือนอะไรสักอย่างอะแต่คือไดอะล็อกเขา
แล้วแบบหน้าซีดหมดเลยฮะ
ใช่
เขาบอกว่ากองนี้มีจุดเด่นอยู่อยู่อย่างหนึ่ง
เออ
คือ
แปลกคือทุกคนเนี่ยเจอหมดแต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรให้ใครฟังเลยคือ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เข้าไปในกองเนี่ยเหมือนไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกทุกคนเลย
ไม่มีใครกล้าพูดเลย <laughs>
จริงๆแล้วเด็กทุกคนทุกคนก็จะออกมาแบบอึ้งอย่างนี้แล้วก็เดินออก
จริงๆค่ะ แล้วก็เดิน
แล้ว
เพราะเพราะ
ออก
ก็เดินออก
ว่าอย่างนี้คือเราไปถ่ายในสถานที่
อ๋อ
ไปถ่ายที่
จริงปะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นี่ไงตรงนี้ไงอะไรนะ
โอ้ยกล้าเนาะ
ที่หนู
ตรงตรงบ้าน
บ้านบึง
บ้านบึงไงที่ดังๆ
บึง
อืมอืม
ที่วันดีคืนดีมาโบกรถนี่ไง
เหรอ
ผมเคยเล่นผีฉลุยนะ
เออ
อ๋อ
อะไรอีกล่ะพี่ฉลุย
ผีฉลุยตอนนั้นแล้วผมก็ไปถ่ายบ้านล้างละ แล้วผมก็ไปพูดคำหนึ่งว่าเฮ้ยไปกลับบ้านกลับบ้าน
เฮ้ย
ไปพูดคำนี้คือชวนเพื่อนผมนั่นแหละที่ที่มาด้วยอ่ะ
ครับ
อ่า
ปรากฏผีเข้ามาในรถเต็มเลย
เรารู้ได้ไงเป็นผี
แม่บอก ผีแม่ผีบอกเนี่ยเรื่องหนังผม
บ้า
โอ้ฟังตั้ง
เปิดเปิดกล้อง
นี่
นานเออ
เดินหน้าผีแม่ผีบอก
แต่อันเนี้ยอันนี้
เออ
ครับ
เขาเจอจริงๆ
เออ
ครับ
เขาเจอกันแบบว่าเจอเจอเจอกันเป็นเรื่องเป็นราว
จริงๆครับ
เออ
เออ
ค่ะ
น่า
คือเขา
ใช่เจอกัน
กลัว
เคยคุยกับเด็กก็เอ๊ะเราไปถ่ายกันนะไม่โกรธพี่ครับมันก็เหมือนเป็นดวงพวกผมตอนแรกไปถามที่เออที่เก็บเขาบอกว่ามีมีโลงศพมันจะมีคนเอามาบริจาคเอาไว้
จริง
อ่ะ
ๆใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆวันที่ผมจะถ่ายปุ๊บเกิดตายกันทั้งครอบครัว
ใช
โอ้โห
่
ก็เลยต้องเอาโลงศพที่มีศพจริงๆอ่ะมาละ
ใช่ค่ะ
คือคือ
แล้วเห็นมาเห็นป่ะ
ใช่ครับ
เออ
เห็นไหม เป็นยังไงไหนเล่าซิเป็นยังไงเหตุการณ์นี้
โอ้น่าเออเก่ง
เล่าได้เล่าได้
ก็คือเหมือนเหมือนมันมี
เขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไรตาย
ไม่ทราบค่ะไม่กล้าถาม
อาจจะรถชนนะเออ
แต่ว่าแต่ว่าตอนที่เราไปถ่ายภาพยนตร์จริงๆที่ฮวงซุยอะค่ะคือมันเกิดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือเพนปกติเขาเป็นนักแสดงด้วยกันแล้วก็เขาปกติเขาชอบ entertain แล้วก็ชอบร้องเพลงในกอง
อืม
ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่เขาเหนื่อยมากๆเลยเขาก็เลยเลือกที่จะไม่ร้องเก็บแรงไว้ถ่ายเก็บแรงไว้ถ่ายหนังแต่ปรากฏว่า มีเสียงกระซิบอะค่ะเป็นเสียงผู้หญิงแก่ๆคนนึงบอกว่าร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
ฮะ
สิ้นเสียงนั้นปุ๊บ
ใช่ครับ
โคมไฟแตกกระจุยกระจายในฉากโอ
คือ้แบบโคมไฟ
ต้มไว้ไปไป
ตุ๊ดตกใจตุ๊ดตกใจ
เนี่ยละ
โอ๊ย
โอ้ยน่ารัก
แม่
นั่นแหละค่ะ
อะตกใจน่ารักจุงเบย
เดี๋ยวหัวใจวาย
ใช่ก็เลย
ดีไม่พูดหลุดอะไรออกมา
โอ้
ตกใจ
เอ
นี่ไม่หลุดอะไรออก
ตกใจ
อ
มา
ตกใจตกใจเออเออ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วไงแล้วไง
ค่ะก็
แล้วแบบโคมไฟก็ระเบิดนะครับ
ค่ะ
ระเบิดระเบิดเองโดยที่ไม่มี
หลอดไฟ ใช่ครับ
ระเบิดใช่
สาเหตุ
ใช่ครับ
ไม่เพราะ
โดยไม่รู้สาเหตุ
เพราะอะไรรู้ไหมทำไมถึงตกเพราะว่าสัมภาษณ์พวกเด็กเนี่ยเคยนั่งคุยกับเขายาวๆอ่ะ
เออ
แล้วเด็กทุกคนแบบพี่มด พี่จะถามว่าเจออะไรเหรอครับ
เออ
พี่ทำไมไม่ถามผมว่ามีใครไม่เจอบ้างมั้งตั้งแต่สวัสดิการยัน
ใช้คำนี้เลย
ใช่เอาง่ายๆ
หรอเจอ
สวัสดิการ
ใช่
ขนาด
เอา
ครับ
นั้นเลยเหรอ
ง่ายๆคือเสียงเสียงเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
อืม
ตอนตีสามนี่จะมาทุกครั้งแล้วก็เรื่องกลิ่น เรื่องใช่เพ้นถ่าย
กลิ่นอืม
เรื่อง
รูปติดมาด้วย
สุนัข
วาย
สุนัขหาวอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีในหนังเรื่องผีเข้าผีออกใช่ไหม
มีค่ะ
จะมีบางบางเรื่องในหนังเรื่องนี้
มีครับ
มีฉากมีฉากที่พีเอ็มภาคินเขาเจอสิ่งนั้นจริงๆแล้วก็ผู้กำกับเห็นว่าเฮ้ยมัน
โอ้ต้องไปดูแล้วแหละ
real มากเลยอ่ะเขาก็เลยเอาฉากนั้น
ต้องเปลี่ยนบทกระทันหันเลย
ใช่ครับ
คือ
เขาบอกคุณพีมนี่ถึงขนาดนั่งช็อกทำอะไรไม่ถูกเป็นวัน
ใช่ฮะ นั่งช็อกแบบ คือเหมือนแค่เราเดินเข้าไปอย่างเงี้ยครับเราไปเห็นแล้วเราวิ่งออก
อืม
แต่แบบ เราไปเห็นแล้วเราต้องแบบนั่งอยู่เฉยๆเงียบแล้วอยู่ดีร้องไห้แบบ
ไม่รู้ตัว
เหมือนมีใช่ครับมีความรู้สึก
ๆมโนจิรนันท์มโนแจ่มหรือเปล่าคงไม่
เออ
อืม
มโนเนาะ
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่มโนนะ
อืม
อ่ะต้องไปดูล่ะชวนหน่อย
อืม
ค่ะ
อ่ะทั้งสอง
อืม
ฝากหน่อยดีกว่าค่ะ
ชวนไปดูหนังผีเข้า
อืม
ก็
ผีออก
ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับไปดูภาพยนตร์เรื่องผีเข้าผีออกกันเยอะๆครับสนุกมากครับ
อืม เออมันสนุกตรงไหนมันสนุกมันตลกเลยยังไง
ค่ะ มันมันสนุกตรงที่ว่ามันเป็นเรื่องราวของผีแต่เป็นหนังผีตลกที่หักมุมโดยการสร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริงๆแล้วก็พวกเราเนี่ยตั้งใจกันทำจริงๆคือยอมไปอยู่ในสุสานตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าเพื่อที่
มัน ใช่ครับ
แล้วก็เจอผีจริงๆ
จะได้สิ่ง
นางเจอนาง
ด้วย
ใช่ค่ะ
เจอ
น่ากลัว
เพื่อที่จะได้สิ่งที่มันเรียลแล้วก็สนุกมากๆขึ้น
โอ้ย
กลุ่มนางบ้าๆบอๆกลุ่มนางชอบทำหนัง
มา
ชอบท้าทาย
ใช่
พี่เด็ก
แล้ว
เป็นกลุ่มเด็กที่ทำหนังเก่งมากคือทำหนังสั้นที่เก่งมาก
โอ้
เดี๋ยว
อืม
ยต้องดูละ
ว่าหลังจะเชิญมา
สาธุขอบคุณ
ค่ะ
จริง
ค่ะก็วันนี้ก็จะมาเชิญชวนท่านผู้ชมแล้วก็พี่ๆทุกๆคนเลยนะคะถ้าเกิดว่ามีโอกาสว่างๆก็อยากจะชวนไปดูภาพยนตร์เรื่องผีเข้าผีออกซึ่งวันนี้
ค่ะ ค่ะ เอามีอะไร
เอ้ยเอ้ย ยังไง
มีมี
มี
สีแดงเลยอ๋อ
ticket มาให้ด้วย
โอ้โ
มี ticket มาด้วย
ค่ะ
ใช่
ใช่
ห
ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลย
ค่ะก็จะเป็น ticket เรื่องผีเข้าผีออกนะคะ
ค่ะ
ๆอืม
ก็
กี่ใบกี่ใบ
ค่ะ
มีครบคนเลยค่ะ
อ่า
คนเลย
เอามาให้
ดีดี
ใช่
ขอบคุณมาก
พิธีกร
ใช่เอามาให้พี่
ขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณค่
แต่อาจารย์แจ็คไปดูมาแล้ว
ค่ะไปดูกันผีเข้า
ะ
เนาะ
ผีออกนะคะ
ผมไปดูแล้วครับผม
ขอบคุณค่ะ
ไปดูมาแล้วเนาะ
ขอบคุณนะคะน้องหญิงและคุณพิมพาคินค่ะขอบคุณ
ไปดูมาแล้ว แต่ดูได้อีก
ขอบคุณ
มาก
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณ